น้ำมันฉีดขึ้นมาตรงนี้ให้เลย เราไม่ต้องไปกระดกปลายปืนขึ้นแล้วนะ อันเนี้ยดีมากใส่ตัวนี้เข้ามาสะดวกใช้ล้างบังโคลนรถอ่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เพื่อนๆสอดเข้าไปดูนี่ เห็นไหมและแบตเตอรี่เนี่ยอัปเกรดมาให้เราแล้วนะครับเขายังนึกถึงคนทำเกษตรนะเขาจะมีหัวฟังก์ชันสเปรย์มาให้เราไปฉีดพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้สวนอะไรที่อยู่ในบ้านเราอะ นี่เพื่อนๆดู ฟุ้งละเอียดมาก ฟังก์ชันล้างรถฉีดเป็นเส้นแรงๆ เอาไว้ขจัดคราบสกปรกนะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นเส้นยาวๆออกไปอย่างนี้เลย ฉีดได้ไกลถึง เก้า เมตร และไอหัวที่เอาไว้ฉีดล้างรถแบบประหยัดน้ำก็มี สิบห้า องศา ยี่สิบห้า องศา แล้วก็ สี่สิบ องศา ไปเลือกใช้กันได้เลย ตัวนี้ครบจบในตัวเดียว แล้วยังเป็นระบบดูดน้ำด้วย จุ่มลงไปในอ่างน้ำเนี่ยก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยน้ำแรงๆแบบนี้เลยนะครับ ผมจะรีวิวตามประโยชน์การใช้งานจริงนะครับ ไม่อ้างอิงตัวเลขหรือสเปคใดๆทั้งสิ้น เวลาเพื่อนๆตัดสินใจซื้อจะได้ดูที่ประโยชน์การใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ที่ชาร์จหัวฉีดโฟมผ้าไมโครไฟเบอร์อยู่ในกล่องพลาสติกสวยๆแบบนี้ รับประกันความพอใจคืนสินค้าได้ใน เจ็ด วันตะกร้าอยู่ตรงนี้ครับ